สิทธิเดชจมเพชรพร้อมอาคมนิยมประสิทธิประสาทพรเจ้าอาจดวงดีมือนี้มันมือสันวันนี้มันวันชอบประกอบด้วยเลือกงามดีแท้ ดีดี ดีเลือกงามดีเป็นสีสิทธิชัยมังคะเลกอเนกสวัสดีแท้ดีหลีบัดนี้ผุงขาหน่อยใจซื่นสอยยินสะอ่อน ขอโอมอ่านอวยพรให้แก่คุณคุณอาจารย์ทุกท่านทุกคนและลูกศิษย์ของเพิ่นทุกท่านทุกคนผู้ทรงคุณค่ามาผู้ข้าขอวอนคุณอนุสรณ์สามสิ่งเพื่อรัตนไตรกิ่งแก้วดวงดีครับทั้งคุณภาษีประเสริฐทุกแหล่งละสวงสวรรค์ มาเสกสรรเป็นพระพรคือว่าอายุวันนะสุขภระปฏิภาณอธิปติคุณาสาร สมบัติเยี่ยงขอเดชะอนุภาพกระเตียงธรณีดังแสงสุริส่องสว่างโลกหายทุกโศกสวัสดีชัยตูภวังชัยมังคลังจงเป็นชัยยะอันแวนยิ่งทวนสิ่งบริบูรณ์นั้นเถินสาธุ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอาติเลขเตโช ชัยมังคลาอาทิเลกอเนกสวัสดีไม่ตีจงมีแก่ข่าวพญาเสนาและอามาตย์สีธาตุราชกุมาร ขอให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเท่า ภริยาทั้งบุตรตาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นพระเจ้าเป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลาย คิงสบายบางลำเลิศขาแก้วเกิดกลางห้อง ทั้งวงสีและไผ่น้อยอายุคอยจับขี้วังขอให้มีอายุยืนยาวบ่หน่อยขอให้ได้หอด ห้อยเก่าขวบเน่านานผงหมูสัตตุพานอย่าได้มาบังเบียดใดขอให้พระจันไทยมาตัดสองสลยาน ลงมาจมขวัญลานเจ้าขึ้นให้สูงลงมาจุงขวัญลานเจ้าขึ้นให้กว้าง สีสีมือนี่มันมือดีสีสีมือนี่มันมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนผาจวงผาจันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาลงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองแกง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางย้ำเดือนสีมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแถนพญาคมฟากฟ้ามือนี่แม่นมือสง่าหมอเทว่ามือแข็งวันดีวันดิถีอมุตตะโช สิทธิโยกความด้วยอุตตมังคลาเฮินจึงได้ไปอารัธนาอาจารย์เจ้าผู้สลัดมานางอาจคุณขวานขึ้นเสมอจอมภาษามาคุณขวัญขึ้นเสมอจอมธาตุสีจันทร์ มือนี่แมันมือสันวันนี้แมันวันดีวันดิเทียมุตตะโชคตกกันนี้หากแมันตกไม่จัน ขันอันนี้หากแมันขันไม่แก้วคุณนั่งตกแต่งแล้วจึงได้คุณขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เออแน่ๆนะครับ <laughs> วันนี้แม่นวันดีคอยจึงสู่ขวัญแก้วคู่เกิดกลางเมืองหมูเฮืองงามยิ่งหน่อยทั้งหนุ่มหน่อยและปานกลางทั้งสาวนางและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต่าและนาลีทั้งเศรษฐีและถวยขาทวนหนาหมู่มาชาวเมืองหมูเฮืองงามเลิศฟ้าขึ้นขี่ข้อมาแก้วเอินเหียกเอาขวัญ มาพลังพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าโยสลอนตอนลอน เมื่อแต่เฮาทอนนี้แล้วมาย่อพาขวัญขึ้นบ่มีได้ขอให้พระจันไทยเจ้าผู้บุญมา ช่วย เอ่อย่อเอ่อช่วยย่อพาขวัญของหลานเจ้าเด้อคอยจับเชิญเอานางคำเยียผู้โยกำไฟไต้มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อคอยจับเชิญเอานางเอกไข่ผู้อยู่หอสนาคำมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสิบหมอสะคำลุกมาแต่ผู้น้อย มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสามสิบหมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวง มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสี่สิบหมอหลวงลุกมาแต่เมืองฟ้า มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อห้าสิบหมอหน่อยกาลุกมาแต่ผู้หอผู้ห้องมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ หมออันนี้หากเป็นหมอกาจาคาถาอันนี้หากเป็นคาถาแต่เก่า หมอเถ่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นเสียเอามาหนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นเสียเอามาคำเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็นก็หากเป็นดีหลีเหมือนละสีโยฟากฟ้ามีไข่ขาหลวงหลายทั้งงัวควายขับคอกสร้างออกเนื่องนั้น คำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองไม่ไผ่โทสีสวัยทั่วแก่นนาคนแก่กานั่นแม่นหุลมานคนพานนั่นแม่นเท้าสังขีกถีบมาแก้วอ้วน เขาคุณขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวานเจ้าไปปลูกผู้ให้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากให้เป็นใบ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนๆก็ให้มาสามือนี้วันนี้มานำทางคนบ่ทองมานำปองคนบ่เที่ยว มากินข้าวต้มของหวานหวานมากินน้ำอ้อยหมอเท่าเอินจอยจอยขวัญเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญทางขวัญเอวบางกลมจิ้วขวัญทองหน่อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากการเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแม่นกลางไหลละไม่นั่นแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามานี่เมียให้เจ้ามานี่นำมาพำพร้อมทั้งสามสิบสองขวานกินข้าวผีให้เจ้าหักเคี้ยวหมากผีให้เจ้าคาย ให้เจ้าขึ้นมาได้ท้องเป่าเป่าให้เจ้าอยู่สืบสั่งดอมแม่มารดา ทั้งลงตาและเสียโคดยาคิวโกดโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวของเจ้าตาบก็เท่าเทียนราคาก็คาเทินสาธุ
เหมือนเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะนะครับ
ขอเชิญท่านประธานตีกลองเปิดงานด้วยนะคะ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงนะครับ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งอีหลีได้รับเกียรติอย่างยิ่งจริงๆนะครับ ในสำหรับปีนี้ เพราะว่าพวกเราเนี่ย ขอเชิญท่านพิธีกรหญิงเลยนะครับ ที่ผมได้ introduce ไปเมื่อกี้นี้ เราต้องมีการ mix วัฒนธรรมและภาษานิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาเสียว่าคนอีสานบ้านเฮานี่มาเรียนมหาลัยอินเตอร์จังซี่เขาก็ต้องบอกภาษาอังกฤษได้ โดยเฉพาะสำนักวิชานิติศาสตร์ครับ อ่า <laughs> พี่ พี่แฟร์ครับพี่แฟร์มาจากสำนักไหนครับ
สำนักนิติศาสตร์ค่ะ
เป็นยังไงครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลืมเลยครับ ภาษาอังกฤษเพราะว่าเป็นหลักสูตรบังคับของมหาวิทยาลัยด้วย
จ้าแมน
เพราะฉะนั้นเนี่ย อีสานบ้านเฮาก็ต้องบอกภาษาอังกฤษได้คือกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่า พ่อแม่พี่น้องที่มานี่เป็นคนอีสานขอให้ภูมิใจในลูกหลานอีสานได้เลยว่าเฮาสิได้เปรียบคนกรุงเทพอยู่หน่อยหนึงเพราะว่าคนกรุงเทพอย่างหน่อยเนี่ยอย่างหน่อยเขาสิได้ภาษากลาง กับภาษาอังกฤษ แต่ว่าบ้านเฮานี่ได้สามภาษา ภาษาลาว ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ก็สิได้ลื่นเข้าไปแน่
ที่จริงก็ได้ภาษาเหนือนำนะเพราะว่ามันคล้ายๆกันอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นก็สี่ภาษา
จ้า
อัจฉริยะ <laughs> อัจฉริยะจริง ๆ นะครับ อ่าบัดนี้ก็สิขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการลูกหลานนายถากูลเพราะว่านักศึกษาชั้นปีที่สี่สำนักวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะแล้วก็หนูเนาะนางสาวชนทิชาคทบุภามาจากจังหวัดอุดรค่ะนิติศาสตร์ปีสี่ค่ะ
ครับ มื้อนี้การแสดงกะค่อนข้างสิหลายครับเทิงเพลงเทิง ชุดการแสดงล่ำตั้งไว้ฟอนผู้ไทยอีสานล่ำเพิ่นเซิงกระติบแย่ไข่มดแดงเต้ยเกี้ยว เอาจนว่ากินไปน้ำฟังไปน้ำเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ พี่แฟบอกว่ามีอย่างสิสอยสอยก่อนสิเข้างาน
วงหนึ่งเจ้าแหล่แล้วแม่นบ่บัดนี้ข่อยสิซอย
ครับ ครับครับว่างใด
ซอยซอยนกกระจิบบินข้ามปลายไผ่
ครับ
ผู้ใดว่าข่อยบ่งาม กะสร้าง
ครับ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 สวยครับสวยมือนี้ขอยกให้มือหนึ่งครับ ซ้ำนี่ดีครับ อ๋อโจแล้วซอยหวนหวนสั่นๆนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ นักแสดงนักดนตรีก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ พี่น้องมาจากจังหวัดใดน้ำแน่ครับ ผู้ใดมาจากกรุงเทพมหานครมีบ่ครับ อ่าแนมบ่เห็นนะครับคือจังเฮายืนอยู่ที่นี่เว้ากันสองคน
สองคนค่ะ
แนมมากกว่าบ่เห็นผู้ใดอัน คนอยู่ข้างหลังเอิ้นเพิ่นมานำแน่เด้อครับหุ่นอยู่ข้างหลังหลายคนอยู่ครับ อยู่สุดลูกหูลูกตา
บางคนบ่ซื้อตั๋วเด้หุ่นนั่งเบิ่งอยู่หน้าเซเว่นพุ่น
ครับ <laughs> สาย คือที่พี่แฟ่เห็นเพราะว่าเขาบอกว่าคนแก่นี่สีสายตายาว
ย
<laughs> ก็อยากอายุจักปีครับ
ยี่สิบสี่แล้วค่ะ
ยี่สิบสี่อีกหนึ่งปีก็เบญจเพสแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้ดีครับมีผู้บ่าวทั้งคนทั้งใดละเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเขาบอกว่าออกอากาศดอก
<laughs> ครับหลังไว้นะครับเนาะอ่ามีเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่า ผมสิว่าให้พี่เว่าให้พี่ให้น้องฟังเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับจังหวัดอีสานบ้านเฮา แต่ว่าเพลงนี้มันแต่งไว้โดนแล้วล่ะแต่ว่ามันก็เลยยังขาดอีกสองจังหวัดเพราะฉะนั้นก็ลองฟังเบิ่งกันแล้วกันเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมาจากเมืองขอนแก่นหรือเพิ่นมาจากแดนอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบุรีรัมย์หรือสุรินทร์ยโสธรคือถิ่นเลยนครพนม ราชสีมาสารคามงามอุดมชัยภูมิสุขสมอุบลศรีสะเกษอันตรงนี้เมืองร้อยเอ็ดมุกดาหารสกล เฮาทุกคน ช่างงามจับใจ จากถิ่นใดก็ไม่สำคัญขอให้เราผูกพันมันรักกันไว้ขอให้เราจงรักเมืองไทยสามัคคียิ่งใหญ่น้ำใจแสนงามโอเคนะครับมันยาว อ่าขอบคุณครับ นอกจากเสียงปรบมือแล้วสิ่งสำคัญที่เราต้องการก็คือ ตักเศษแบ่งก็ได้ดอกเนาะสีแดงแดงม่วงม่วงก็ได้นะครับเนาะ <laughs> อาจสีง่ายไปนะครับเอาละครับพี่แป้ครับ นักห้องนักแสดงเราก็คงสีพร้อมแล้วครับสุดการแสดงเป็นยังไงครับต่อจากนี้ไป
ค่ะจะเป็นการแสดง พร้อมเอ่อต่อๆกันสามรายการเลยเนาะค่ะเนาะเป็น อันแรกนะคะเป็นลำตังไว้ค่ะแล้วก็ต่อมากับอีสานลำเพลินตามมาด้วยเซิงดอกกระเจียวค่ะ เลยบอ ค่ะเชิญรับชมณบัดนี้ค่ะ